จ้าฟาร์มจ้าคาเฟ่ โอเค เอาไปลูกไป ระวังนะลูก แก๊งโกคาร์ทอยู่ข้างล่าง โอเค ได้ค่ะไปลูกแก้ขับไป ลูกฉันร้องไห้อย่างหนักและเหนื่อยค่ะ ไปค่ะลูกไปไปขับไป ก็สดชื่นดีนะเพราะว่าอะไรนะการหมั่นประสบกับ อันนี้เห็นไหมลูกขับได้เลยไปกับป๊าไป ขับเสร็จลูกทำอะไรก็ทำจ้ะนี่จ้า โอเครอต่อคิวแป๊บนึงพี่มอง เอาไหม โอเคเห็นหน้าฉันนะที่เขาร้องไห้หนักมากนะตอนที่เขารู้ว่าเขาไม่ได้เข้าชิงตอนนี้เยอะมาทำนี้สิ ระหว่างนั้นก็โอ้โห มีแก๊งโกคาร์ทมาแล้ว ก็รอจ้ะ โอเคฝาแฝดคู่นั้น อันแน่อันแน่ หันมายิ้มให้แบบนี้หน่อยโชว์ยิ้มดิ ทางนี้ทางนี้ ยิ้มดิ bye bye อาโชว์ bye bye สิ อาโชว์ bye bye ทางนี้อันแน่ อันแน่ดูลีลาเอานิดนึงอาโชว์ยิ้มให้หมามียังอาโชว์ bye bye เตรียมตัวนะเตรียมตัวคันข้างหน้าเตรียมตัวแล้วสีหน้าดูสีหน้าโฉมหน้าผู้ชนะหน่อยเซ เดี๋ยวจะมองในคิวนะจะมองในคิวนะ ไปก่อน ได้ไปหนูได้ไปแน่นอน ฉันชอบฝาแฝดคู่นี้มากเลยจ้ะ ใช่ไหมใส่หมวกกันน็อกครับ